สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเตรียมพร้อมค่ะ มาเตรียมพร้อมที่จะแยกขยาย แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะแบ่งปันด้วยนะคะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้มีการแยกขยายพันธุ์ด้วยวิธีการยกยอดนะคะ ทั้งแบบด่างแล้วก็แบบไม่ด่างค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็มาสำรวจต้นที่เราจะยกยอดนะคะ ก่อนหน้านี้กลุ่มนี้ยกยอดไปแล้วนะคะ และเราก็ได้เตรียมใส่กระถางเพื่อที่จะจำหน่ายนะคะ ซึ่งวันพรุ่งนี้เราจะเปิดจำหน่ายค่ะ ซึ่งเป็นต้น ลูกของกลุ่มนี้นะคะ แต่เนื่องจากว่าวันนี้เราเช็คดู นางกวักใบโพนะคะ กลุ่มนี้ดูลักษณะใบเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ ดูจากลักษณะโคนต้นนะคะ เราก็รู้เลยค่ะว่า กลุ่มนี้เราต้องรีบแยกขยายพันธุ์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เราได้มีการยกยอดแล้วก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นต้นที่เรายกยอดออกมานะคะ ก็สวยงามแล้วก็แตกกอได้ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่ง วันนี้ค่ะเราก็จะ ปฏิบัติการนะคะ ปฏิบัติการยกยอดกลุ่มนี้ก่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้กิกกี้ก็จะแยกใส่กระถางนะคะ แล้วก็มาอัปเดตกลุ่มที่เราเคยยกยอดก่อนหน้านี้ และพรุ่งนี้เราก็พร้อมจะจำหน่ายนะคะสำหรับต้นลูกกลุ่มนี้ค่ะ วันนี้เราจะปฏิบัติการ ยกยอดนะคะ ยกยอดกลุ่มนี้ แล้วก็แยกใส่กระถางในวันพรุ่งนี้ แล้วก็จะเช็คต้นกลุ่มต้นพี่กลุ่มนี้นะคะ ที่พร้อมจะจำหน่ายเพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ FC อย่าลืมพลาดนะคะพรุ่งนี้เราจะเจอกันเพื่อที่จะเลือกนางกวักใบโพธิ์ด่างเอาไปปลูกที่บ้านของเพื่อนๆนะคะ กลุ่มนี้กิกกี้เช็คความเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องแยกขยายค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ตามหาสนใจอยากจะได้นางกวักใบโพนะคะ ที่มีลักษณะใบด่างก็สามารถทักหากิกกี้ได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปต่อจากเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกิกกี้ได้ทำคลิปในช่องของกิกกี้ซึ่งเป็นช่องที่เล็กๆนะคะ อยากจะฝากทุกคนช่วยกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาทุกคนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ